วาย
นะ ตอน
ถ่ายดีไหม อีนี้ไม่เคยเก็บศพฉันไปด้วย
ของแรงเกินไปอะ
ถือถึงว่าถือถึงว่า ถือถึงว่า
ไม่
ก้มลงมาหน่อยก็ได้
มันเป็นแบบว่า
พยายามให้โฟกัสโฟไว้เพราะโฟมัน
หนูมองไม่เห็น
ก็ค่อยๆลงมา เห็นยัง
เห็นก็ได้อะ
คุณใช้ว่า
มันเกิดใครเหรอ
ยี่สิบ ครับ
ทำไมคนกันเองลดลดอายุเนาะ
หยุดหยุดไว้ตรงเลขสอง
คนกันเองก็ลดได้แหละ
กูเห็นสภาพน้องกูแล้ว
มองไม่เห็น ต้องไปอยู่ฝั่งนู้นนะพี่
มีอะไรมาขายไหมวันนี้ นี่ไง รู้เยอะอีกแล้ว มีอะไรมาแนะนำไหมครับวันนี้สินค้าวันนี้
เราสุดกับพี่เราอย่ามาพูด
โยนกันมาแบบนี้
เราสุดใจยังไง จะไปเสริมโซนสิ่งแสง
เอาแมน
มึงกูใส่ชุดอย่างนี้กูว่ากูเด่นวะ กูร้อนอะ
ถ้าใส่ชุดนี้ไปไปออกงานเขาจำได้แล้วนะเป็นใคร
ไม่ไหวแล้วพอก่อน
พรีเซนเตอร์เหรอ
อีกอันหนึ่ง โอ้ย อืม ถือเลย ถือไปก่อนนะ
แล้ว
ยืนฝั่งเดียวกันดิลูกหนูยืนฝั่งเดียวกัน
ภาพภาพมันควรจะเป็นเช่นไรพี่
อ่าพี่วินอยู่ข้างหลังน้อง
ฉันผิดอะไรเหรอ
อันนี้เงินบริจาคนะครับที่แฟนคลับสมทบให้นะครับ
มันไม่ควรจะจับตรงนี้หรอ
ไม่เป็นไรไม่ต้องโฟกัสเราก็ได้แต่เพียงแต่ว่า แต่ของมันหาย
พี่เขาบอกว่าทำไมนาน
เดี๋ยวเอาไปเสร็จเห็นด้วยไหม ไปเสร็จ
ไปเสร็จก็เอาไหม
ถ้าถ้าเอาถ้าเกิดเอาไปเสร็จต้องคนเขียนชื่อนะ เป็นในนามแฟนคลับก็ได้
ได้
จะได้ไหนครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้เล่น
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้เล่น
อุ้ย
ใจเย็น
อยากจะได้มุก
เกือบละเกือบได้กินเลยนะ
เนี่ย เป็นมุกของตก
พี่จะถึงไหน
นึกไม่ทันอ่ะโอ้โหโยนมาแบบพึบพับ
ทำได้
นี่ตรงนี้สิค่ะ
วันนี้ตื่นกันกี่โมงบ้างครับ มาใกล้ๆกันได้นะครับ ใครใครมาจากแบบไกลๆบ้างครับ
นี่มาจากพิษโลก พิษณุโลก
มาจากพิษณุโลก
พิษณุ
ใช่
โลก
ดีนะไม่อยู่บนโลกอ่ะ
เฮ้ย
บ้า
มาแล้วอ่ะ มาแล้วหนึ่ง
ถ้าไม่ใช่พิษณุโลกจะเป็นพิษอะไร
จะเป็นพิษณุอังคาร
กำลังจะเล่นพิษสุนัขบ้า
มาเร็วก็ได้เท่านี้แหละ มาเร็วอ่ะ
อันนี้เราเสียงดังกันได้ใช่ไหมได้
หรือเราไม่ไม่รู้เรา
อะไรนะ
อยากเล่นอ่ะ
สักมุกหนึ่ง
เล่นอะไร
ขอหนึ่งมุก
สักมุกหนึ่ง
พี่จะไม่ขำมุกอ่ะเล่น
มันไม่ฮา
เราเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
อ่าเดี๋ยวช่วยขำ
เดี๋ยวช่วยขำเดี๋ยวช่วยขำให้มา
อ่ะ
เข้าใจความรู้สึกแบบว่า แบบว่าเวลาดูพี่แจ๊ดอะ
โฟกมาแน่นอนโฟกมาโฟกมาแน่โฟกมาแน่
เล่นมุกไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้อะไรครับเนี่ยน้ำมันหุย
หอย
เฮ้ย
โอเคได้
วันนี้แพรวพราวอ่ะ
เก่งมากครับ
วันนี้แพรวพราว
อืม
วันนี้ต้องยอมเขา
อันนี้อะไรเขาแอบเปิดดูได้ไหมเนี่ย อ๋อวันเกิดขอเขียนคำอวยพรให้แป๊บนึง
เลี้ยวมากขอเลี้ยวเลี้ยวไหม
พี่ว่างแล้วอ่ะ
เรียวเรียวอ่ะ
เลี้ยว
เต็มหมดออกไม่เต็ม พี่เล่นมุกไปเขาขอเขียนคำอวยพร
อ่ะ ครับทุกคนครับตอนนี้โปรดมาสนใจที่ผมด้วยนะฮะ ครับผมก็ผมไม่มีมุกอะไรมาเล่นนะครับวันนี้แล้วก็ ผมจะรับบทบาทเป็น พ่อค้าออนไลน์ ภายในสาม สองสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีเข้าสู่ไลฟ์ขายของกันวันนี้นะครับสดสดจดจ้องกันมาเลยนะครับผมสำหรับสินค้าตัวแรกที่เรามา launch วันนี้นะครับผมเป็นตัวใหม่เลยนะครับผมเป็นดาวนี่นะครับผมดาวตรงนี้แล้วไปผ่อนตรงนู้น สุดยอด ก็จะมีเป็นสองสูตรให้เลือกด้วยกันนะครับผมก็จะมีสีฟ้าน้ำทะเลแล้วก็สีชมพูดอกกุหลาบนะฮะก็สีน้ำน้ำ น้ำทะเล ก็คือถ้าออกมาตอนนี้ก็จะออกเค็มๆนิดนึงนะถ้าจะดับกลิ่นก็แนะนำใช้คอลีนทางร้านเรามีขายนะคอลีน inbox เข้าไปอันนี้อันนี้คือคำอวยพรหรือเปล่า
นี่คือคำอวยพรกำลังจะเริ่ม
จะเริ่ม
คือแบบคำอวยพรเฉยๆมันก็แบบไม่เร้าใจมันต้องมีแบบ
นะฮะผม ไม่เร้าใจด้วย
ต้องเร้าใจ
ต้องแบบมีรอยประทับขนาดเขาเรียกไง
อยากได้แบบเร้าใจเร้าใจอ่ะ
เอาสไปไม่ถูก ก็ขนาดศูนย์จีบัตใช่ไหม
อ่ะ สูติบัตร
สูติบัตรก็ยังต้องประทับรอยเท้าเราเลย งานวันเกิดเราก็ต้องแบบประทับรอยมือให้บ้าง
อ่า
อื มใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
ไม่แต่อันเนี้ยไม่รู้คือสูติบัตรเขาจะมีรอยเท้าเราด้วยเหรอ
ใบเกิดอะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม่ อันนั้นมาจากโรงพยาบาล
ใช่ใช่
โรงพยาบาลเขาจะทำให้
แต่มันไม่ใช่ไปเกิดไง
เออจากโรงพยาบาลนั่นน่ะ
นั่นแหละ เหมือนกัน เออ ครับผมก็สินค้าต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวน้ำยาบ้วนปากตัวสูตร
ไม่ใช่
อันนี้ร้านผมคุณจะมารู้ดีได้ไง product ร้านผมผมขายเอง อันนี้เก็บไว้ขายอ่ะยังยังไม่สามารถ ไม่มีตัวนี้ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาครับ ก็จะเป็นตัวตัวนี้บอกว่าต้องบอกว่าเป็นตัวอ่าก๊อปปี้มาจากลิสเตอรีนนะครับ
อันนี้ชื่ออะไร
อ่าลิสเตอรูนะ มาเร็วก็ได้อย่างนี้แหละ
มันต้องแบบมีขวดตีแบบพึ่มพึ่มเนี่ย
แบบเหมือนเป็นจังหวะรับส่งมุกเหรอ
คือแบบเป็นคนเล่นมุกอะไรก็แบบอะไร
อ้าวก็กำลังหาแบบภูมิภูมิอยู่ไงเมื่อกี้
ขอคอนเซปต์ในการใส่กางเกงอันนี้ อธิบายให้ฟังหน่อย
คือ ด้วยความว่าวันนี้อยากจะใส่สีเขียว
เกี่ยวอะไร
แต่เขียว
ก็คือเมื่อเช้าเขาก็โทรไปหาพี่พี่โทรมา เขาถามว่าอยู่ไหนเขาก็เลยบอกว่ายังไม่ถึงเขาเลยถามว่าแต่งตัวยังไงใส่เสื้อสีขาวไหม เออเนี่ยพี่อ่ะใส่กางเกงสีเขียวสะท้อนแสง สะท้อนแสงทำไม
ก็คือต้องเท้าความไปเนื่องจากว่าภูมิหลังของผมเนี่ย แต่
ขอขอเก้าอี้ได้ไหมคะเผื่อจะมา
เออไม่ใช่ ก็คือคือทางบ้านส่วนใหญ่ก็จะแบบมีแต่เสื้อสีขาวกับดำไงหลังๆเราก็พยายามจะซื้อแบบเสื้อผ้าที่มันมีสี ก็คือตอนนี้ยังขาดอยู่หลายสีแต่ไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะล้น เผื่อมีแบบพูดสนับสนุนใจดีแต่แบบว่าเก็บไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วคือเราอ่ะคือทั้งบ้านอ่ะจะมีเสื้อสีเขียวอยู่สองตัว ก็จะมีเป็นเสื้อออกกำลังกายสี สีเขียวเหมือนกันแล้วก็เสื้อคลุมสีเขียวที่โฟงเคยยืมไปถ่ายเน็ตใช่ไหม
แล้วคืนยัง
คือแล้วคือแล้ว คือแล้วตอนนั้นคือแล้ว
ลืมลืมจำไม่ได้
นั่นแหละก็จะมีอยู่สองตัวแล้วก็กางเกงก็คือมีสีเขียวแบบน้อยมากอ่ะแล้วคือทั้งตัวทั้งบ้านก็คือมีกางเกงสีเขียวตัวเดียวคือตัวนี้ แล้วก็มีสีเขียวทหารแต่ว่ายังไม่ซักไงเดี๋ยวมันจะเหม็น มันจะเหม็นไงก็เลยแบบเออเอาตัวนี้มา ก็แบบว่าด้วยความที่มันแบบว่าเป็นแบบจราจรอะแบบเขาเรียกว่าไงก่อสร้างอะมีรีฟง
จราจร
reflect อะนึกออกไหมคือแบบ
คือมันไม่ได้เหมือนจราจรอะไรมันเหมือนนักดับเพลิง
นักดับเพลิงเหรอ
แต่ว่าแบบเวอร์ชันแบบสีเขียว
อ่ะ ความเป็นนักดับเพลิงอะแหละ
เอาละ
เออก็เลยแบบว่า นั่นแหละไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนี่ก็คือไหลมั่วๆ
ขายของต่อก็ได้
ของต่อ
อ่ะโฟกมาช่วยขายแล้วครับ อันนี้นะครับผมปีโป้ปีโป้เลยดิพี่ ไม่ใช่ปีโป้ไม่ใช่ปีโป้เฉยๆนะครับผม
เอาละ
แต่เป็นแบบขวดดูดนมได้ด้วย
อ่า
อืม
ก็คือเราจะใส่นมเข้าไปตรงนี้
ถูก
แล้วก็ให้เด็กทารกถือกินเอง นี่นะฮะ
ทับตัวเด็ก
คือ ออกแบบมาสำหรับ
ไม
เด็กทารกโดย่เฉพาะ
เขาเนี่ยเป็นกระปุกออมสินเห็นเปล่านี่เห็นเปล่า
อ่าเป็นกระปิกออมสุน
กระปุกออมสิน
เอ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนะ
อุ้ย
มันเป็นมุกไงอันนี้ก็คือ ให้เขาดูสิว่าเราซีนแบบว่า เพื่อความ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ นี่อันนี้เราจะซีนไว้เพื่อแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรพาสเจอไรส์ เพื่อแบบผ่านการทำขั้นตอนการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เริ่มออกแบบภูเขาละ
ดีแล้วยังอยู่ภูเขายังไม่ไปทะเล อ่ะมีมีสินค้าตัวไหนแนะนำสำหรับแบบว่า
หรือว่ามีลูกค้าท่านไหนมีคำถามสงสัยอยากถามอะไรไหมครับผม
พ่อค้าราคาเท่าไหร่คะ
อะไรนะครับ
พ่อค้าราคาเท่าไหร่คะ
พี่เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยแปดสิบห้า
ร้อย ร้อยเก้าเก้าครับ
ตัวเลขการตลาดซะด้วยร้อยเก้าเก้า
แต่ว่าโฟกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ไม่ได้แถมโฟกครับ แถมพี่วิน
แถมไปด้วย
ไม่เอาของแถมได้เปล่า
เออ อะไรนะครับ
ไม่เอาของแถมได้ไหม
แล้วจะเอาอะไรฮะ
เอาแค่โค้กไม่เอาของ
เอา
ด่าเลยว่าเลยว่าเลย
ว่าว่า
ไม่ไม่บอกแล้วว่าคนไหนว่าเลย
ว่าไป
อ่ะ สินค้าตัวใหม่มีไหม
นี่ครับผม อ่ะ นี่เลยครับ หมีโคอาลี่
โคอาล่า
อ๋อโคอาล่าทุกคนเคยสมัยไม่ใช่สมัย ตอนที่แบบกระแสมันดีๆไหมที่แบบ
เขย่า
ห้าพันรอบ
ห้าพันเลยเหรอ
ห้าพัน
เออ
ห้าพันจริงเหรอ
ห้าพันเคยเล่นปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
จำเคยเล่นแต่จำไม่ได้ว่ากี่ครั้งเนี่ยคือจำได้ว่าร้อยครั้งแต่รู้สึกไม่น่าพอ
ร้อยครั้ง
น่าจะกระดาษ
ได้เป็นเศษ
พันหนึ่งปะพันครั้งปะ
ห้าพัน
ห้าพันครับ
ห้าพันเลยเหรอ
ห้าพันก็จะเป็นช็อกบอล
เอ้ยแต่มันเป็นลูกจริงๆนะเคยเล่นอยู่อะ
ช็อกโกแลตเหรอ
เออ
แต่นี่ได้
อ่ะครับผมครับ
พี่ได้เป็นลูกแต่โฟกอะได้เป็นหลานนะ
แสดงว่าหน้าเด็กกว่าได้เป็นหลานนะ
อะไรอ่ะ
อ่ะก็เป็นหลานไงหลานก็ต้องเด็กกว่าลูกไง
แต่โฟกได้อีกทีได้เป็นเหลนเลยนะ
ได้เป็นเหลนเลยเริ่มไปไกลแล้วดึงกลับมาก่อนนะครับผมอยู่ที่ตอนนี้ก็คือ อ่าอยากจะ ให้รับไว้พิจารณาแล้วกันนะครับเราถือว่า อันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น ซี ซี ที วี ตัวใหม่ ที่ผลิตมาจาก ผลิตมาจากจีนนะครับตัวนี้ก็คือจะมณฑลต้าเหนิงฉงเฉียงนะครับ
อะไร
เชิงเหนิงฉงเฉียงนะครับ
ต้าหนึ่งฉงเชียน
ได้รอบเดียว นะครับผมก็ตัวเนี้ยเห็นจมูกเนี่ยที่แบบว่าเป็นสังเกตเป็นเงาเงาขึ้นมาเนี่ยตัวนี้คือจะเป็นกล้องนะครับเราสามารถแบบติดไว้ในบ้านนะให้เวลาแบบมีโจรมีอะไรเข้ามาเขาจะไม่ทันสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันตุ๊กตาหรือเปล่านะเอ๊ะหรือเป็นกล้อง ซี ซี ที วี วะเอ๊ะตุ๊กตาแหละไม่ใช่กล้องหรอก
แอบถ่ายอะไร
ในขณะที่เราเนี่ย
เอาไว้แอบถ่ายอะไร
อย่าขาดขายของ
ก็อยากรู้ว่าไว้แอบถ่ายอะไร
ขายอะไรก็ได้วางไว้ตรงไหนก็เห็นตรงนั้น
อย่าอารมณ์เสียสิ
พ่อค้าใจร้ายอ่ะ
พ่อครับ
มีแครอทไหม
อยากได้อยากได้ inner แบบ ที่คนจีนเขาขายกับข้าวปองแปงปองแปงปองแปงเอาอย่างนี้ขาย ทีมแคบแบบอะไรแคบเออก๋วยเตี๋ยวสอง
คือเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ คือบางทีฟงเลือกที่จะเงียบ
ภาษาจีน จีนใต้ครับ
บินพูดหมดแล้ว
ดีกว่า เพราะบางทีเราก็ไม่รู้เราจะพูดอะไรอะ
แทรกได้เลย
ฮะ
แทรกได้
เคยรู้ไหมว่าตัวเองพูดเนิ่งอะ
คนที่ไหน
มันแบบ
มันมันเนอร์เหรอไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
รู้ตัว
เอารู้ตัว
อืม
รู้รู้ตัวแล้ว
อืมรู้ตัว
เออ
พี่กินน้ำปลาปลาเมื่อกี้
อืมน้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลา
ปลา
เราแบบ ถ่ายรูปกันไหมฮะ
ใครมีของมาให้น้องให้ได้เลย
ใช่ใครมีของขวัญให้น้องไหมคะ
ถ้ามีให้ได้เลยนะ
ก่อนได้ไหมแบบ
อ๋อ
อ่าได้
มามาใกล้ๆกันได้นะครับแบบ
แล้วถ่ายรูปกันเร็ว
มาถ่ายรูปกันนะครับ
ถ้าจะถือเอง
พี่ว่าไงอ่ะ โอ้โห
เอา
โอ้โห
เดี๋ยวเอา
หล่อแล้ว
เดี๋ยวเอาวิดีโอก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยรูป โอเคนะฮะ เร็ว
เอาลงไปเลยนะนะ
เอาแนวตั้งได้ไหม เอาแบบไล่จากซ้ายไปขวาจาก
จากตรงนี้ไป
ตัดต้นไม้
โอ้ เป็นอะไรแล้วใช่ไหม
ปึ๊บ เราต้องมีชีวิตชีวาหน่อยนะแบบ
เย้ เขานอนอยู่ สนุกไหมครับวันนี้
สนุกค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
ต่อไปเอาเอารูปเอารูป
เป็นรูป
ใช่ครับ
รูป
เท่าที่เราเดินอ้อมนี่โลนึงได้เลยนะ
ต้อง พี่เนยถ่ายแล้ว ถ่ายรูป
เอาเซลฟี่หรือ
อาจจะเซลฟี่
เดี๋ยวให้พี่ถ่ายให้ด้วยนะ
ดูแขนยาวมาก
เห็นใช่ไหมคะ
ขออนุญาต เดี๋ยวได้ไม่ครบครับ เอาพร้อมกันยัง
มีท่าไหม
หนึ่ง สอง
โอ้ยมันขาดตรงนี้ไป
พยายามยืด
พยายามอยู่พยายามนิ่งๆอยู่
คือถ้าชุดฉันไม่เด่นฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
อ่ะถ้าเห็นถ้าเห็นเธอก็ต้องเห็นฉันแหละ
ด้วยความที่มัน
อย่าอย่าเอาเป็นแบบกล้องหลังด้วยนะฮะ พี่เราแบบทำท่าแบบแบบแบบมาบริจาค
เรามีแครอทนะ
เรามีแครอทมา
เขาเรียกแครอท
มันร้องเลยนะพี่
เรามีเนื้อนะ
ไม่แต่ฉบับแล้ว
พี่เร็ว
ไม่สามารถฟังต้นฉบับได้
ใครอยู่ข้างหลังคงโผล่หัวขึ้นมานะ
กระโดดสิ
ไม่ใส่หรอก
ไม่ได้เติมต้นอ่ะ
อีกรูปนะหนึ่งสองสามค่ะ
ไม่วินเอาไปเลย
ท่าไหนดีอะ
ใครมีของให้ของให้น้องไหม
ใครมีของให้น้องเข้าแถวเลย เข้าแถวเลย
มีไหมมีไหม
ว้าวดู
งานหน้า
ไม่ใช่
เหนื่อยก็พอ